มีคนถามผมว่า
ผมกินวิตามินอะไร
<laughs> จับคอร์ด F ยังไงไม่ให้บอด ไม่ยาก วันนี้จะมาสาธิตการจับคอร์ด F ไม่กิน บางคนก็รำพึงรำพันว่า นิ้วสั้นทำให้จับคอร์ด F ไม่ได้ ไม่ยาก วันนี้
จะเหมือนไปแล้วนะ ไอ้นี่เหมือนโดมนะ
เหมือนอะไรฮะ
พี่บี้ เดอะสกาละ
บี้เดอะสกานะครับ
พี่บี้เดอะสกา
เอาอย่างนี้บางคนบอกว่าตัวเองเป็นคนนิ้วสั้นและจับคอร์ด F ไม่ได้ ไม่ผมว่าจริงๆไม่ใช่นะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เวลาที่คนเราฝึกกีตาร์แรกๆเนี่ย จะชอบอย่างนี้ คือกำไปเลย พอมันกำไปเลยปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบว่าแรงกดมันเยอะ พอแรงกดมันเยอะ มีกาแฟมาเสิร์ฟด้วย <laughs> ขอบคุณฮะ
นะคะ เท่ว่ะ
เรียลลิตี้จริงๆในรายการเราเนี่ย
อ่ะต่อ
วางกาแฟกันแป๊บนึง พอเรากำไปเลยปุ๊บมันก็เลยทำให้แรงกดเรามันน้อย เพราะอะไรเพราะมันมีช่องว่างใช่ไหม
อือฮึ
มันจะเกิดช่องว่าง เอาไปไหนอะ ซื้อมานะ เขาซื้อมานะ
อืม
มันพอมันเกิดช่องว่างมันก็เลยทำให้ เสียงมันบอด เห็นไหมเอาอย่างนี้ฮะนี่เราจะใช้ตรงนี้ นิ้ว เราจะกินอยู่นั่นแหละ
เงยหิวอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
สันขวาน
สันนิ้ว ข้างนิ้วบริเวณสีข้างของนิ้วชี้ กดให้ใกล้เฟดมากที่สุดเฟดก็คือตัวนี้ กดให้ใกล้เฟดมากที่สุดใช่ไหมกดให้ใกล้เฟดมากที่สุดแล้วไม่ต้องกำใช่ไหมด้านหลังเนี่ยใช้นิ้วโป้งแตะๆเอา แค่นี้มันก็ไม่บอดละใช่ไหมแค่นี้มันก็ไม่บอดละแล้วก็กดธรรมดา ค่อยๆคิดค่อยๆคิดนะฮะผมไม่กำผมไม่กำผมใช้นิ้วโป้งแตะๆเอาไว้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมกำ
อุ้ย
เป็นไง เสียงบอดทันทีเพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปกำมันให้แตะ ให้แตะ เวลาที่โซโล่ก็เหมือนกันเวลาโซโล่และไล่สเกลเนี่ยอย่าไปกำนะเพราะการกำเนี่ยมันจะทำให้ นิ้วเราเนี่ยมันโดนล็อกดู เดี๋ยวนะ นิ้วมันโดนล็อก เห็นไหมนิ้วโป้งโผล่มาทำไม ลงไป
แตะแตะพอนะฮะ
แตะข้างหลังพอคือนิ้วเราอย่าเล่น
แตะหลังคอไป
คือนิ้วเรามันมีแรงกดอยู่แล้วเนี่ยเราแตะข้างหลังเห็นไหมนิ้วเราก็ไปได้ เห็นไหมนิ้วสวยด้วย เห็นไหมนิ้วโป้งแทบจะไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องรำพึงรำพันว่าโอ๊ยนิ้วสั้นทำไงมันไม่เกี่ยวกับนิ้วสั้นนิ้วยาวมันเกี่ยวกับลักษณะการจับ
วิธีการจับ
ไปกำมันเอาไว้อย่างเงี้ยไปกำมันเอาไว้ไม่ได้นะจาก F ไปหา G G ไปหา A A ไปหา E พวกนี้คือวิธีการจับนะครับ จากคำถามที่ถามผมว่า
อีกแล้วเหรอ
จับ F ยังไงไม่ให้บอด ผมตอบไปแล้ว
ค่ะ
คราวหน้ากลับมาเจอกัน ไปแล้ว
อร่อย <laughs> ตอนเรียกของตัวเองด้วยสวัสดีครับฝากคลิปด้วยนะ